นี่คือต้มจืดแฟงลด 30 กิโลง่ายๆ ใครทำกับข้าวไม่เป็นกด save คลิปนี้ไว้ย้อนดูได้เลย หลังดูจบทำทานได้ทันที ก่อนอื่นนำเห็ดสดมาตัดก้านออกแล้วตกแต่งหน้าเห็ดได้ตามถนัดเลย จากนั้นเราจะใช้เกลือป่นแช่เห็ดหอมสดทิ้งไว้ 5 นาที
ระหว่างรอไปเตรียมหั่นแฟงกันค่ะ
โดยนำแฟงไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วปลอกเปลือกแฟงไปเรื่อยๆจนหมด ทีนี้แม่ครัวจะใช้ช้อนในการขูดคว้านเมล็ดแฟงออกนะคะ หากท่านใดมีวิธีที่ดีกว่านี้ แนะนำแม่ครัวที่คอมเมนต์ได้เลย ประโยชน์จากแฟงช่วยลดขนาดเซลล์ไขมันทำให้ผอมลงง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดเอายางออกให้หมดอีกรอบก่อนหั่นนะคะ ทีนี้ก็นำแฟงไปหั่นเป็นชิ้นๆตามชอบ เรียบร้อยแล้วไปดูเห็ดหอมสดที่เราแช่น้ำเกลือทิ้งไว้เมื่อสักครู่นำเห็ดหอมสดมาล้างผ่านน้ำสะอาดอีกรอบ เท่านี้ก็สะอาดแล้วค่ะ ถัดมาเตรียมล้างแครอทแล้วปอกเปลือกออกให้หมด จากนั้นก็นำไปหั่นตามชอบได้เลย ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าแครอทช่วยลดคอเลสเตอรอลทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดี ทีนี้นำผักชีมาหั่นรากออก แล้วซอยผักชีเตรียมไว้ ส่วนรากผักชีแม่ครัวจะนำมาทุบ วัตถุดิบทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ เรียบร้อยแล้วเตรียมตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่รากผักชีลงไป ตามด้วยแฟง แครอทที่หั่นไว้เมื่อสักครู่ แล้วปิดฝาทิ้งไว้ ระหว่างนี้แม่ครัวขอตัวไปอ่านหนังสือผอมทันทีสุขภาพดี 100% ไปพลางๆก่อนนะคะ ต้มแฟงของเราน่าจะได้ที่แล้วไปดูกันค่ะ โอ้ น้ำเดือดแล้ว ใส่เห็ดหอมสดที่เตรียมไว้ลงไปเลย คนๆเล็กน้อย วันนี้แม่ครัวจะใช้ซอสเทซี่ปรุงรสอาหาร 2 สูตร battle กันระหว่างสูตร original และชิทาเกะ บอกเลยว่าหอมฟินน่ารับประทานสุดๆ ซอสนี้เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะไม่มีผงชูรสและสารเคมีใดๆ ทำจากพืช 100% ผ่านการบดตุ๋นต้มนึ่ง
ที่ไม่ก่อให้เกิดสาร TMCPD
ที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง ผลิตภัณฑ์ซอสเทซี่จึงได้รับความเชื่อใจที่คุณหมอแบงค์เลือกนำมาใช้ปรุงอาหาร เพราะเป็นอาหารเขียว บอกเลยว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำอาหารมาปรุงอาหารอีกที เลิศมากค่ะ หากท่านใดสนใจซอสเทซี่สามารถ add ไลน์ด้านบนเพื่อขอรายละเอียดกับแอดมินได้เลย ทีนี้ต้มแฟงของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีสักหน่อยนะจุดๆนี้แม่ครัวท้องร้องแล้วค่ะ น่ารับประทานมากเลยนะคะทุกคนเมนูนี้สามารถทำทานได้ทั้งครอบครัว ตั้งแต่เด็ก1ขวบขึ้นไปก็สามารถทานได้แล้ว และสำหรับผู้ป่วยความดันเบาหวานไขมันไตก็สามารถรับประทานได้
เพราะมีโซเดียมต่ำเมื่อเทียบกับน้ำปลาและซีอิ๊วบนท้องตลาด 3-4 เท่า
เสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟลงถ้วยที่เตรียมไว้ได้เลย แม่ครัวบอกเลยว่าเมนูนี้ทั้งประหยัดแถมช่วยลดน้ำหนัก 30 กิโลง่ายๆ ที่สำคัญดีต่อสุขภาพ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ส่งต่อให้กับคนที่คุณรักได้มีสุขภาพที่ดี ห่างไกลโรค เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันนานๆ และครั้งหน้าแม่ครัวจะนำเมนูสุขภาพดีๆอะไรมาแบ่งปันอีก กดติดตามช่องครัว food doctor ไว้ได้เลยค่ะ